พลังงานแบบนี้ทำให้มีคนรักดีๆเคียงข้าง จากที่ครูน่าเคยเล่าถึงชีวิตของเรานะคะว่า เรามีทั้งพลังงานและสสาร พลังงานก็คือจิตวิญญาณของเรานะคะและสสารก็คือร่างกายเนื้อหนังมังสาที่เรามองเห็นอยู่ในทุกวันนี้นะคะ เราจะรวมและมีประสบการณ์อยู่บนโลกใบนี้ โดยผ่านประสบการณ์พลังงานและสสารนะคะ ซึ่งสสารตัวนี้ถ้าเรามองด้านจิตวิญญาณนะคะ จิตวิญญาณของเรามีผลมีอิทธิพลกับชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตของเราถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือผ่านร่างกายของเราที่เราจะสามารถส่งผ่านประสบการณ์จากจิตวิญญาณและถ่ายทอดให้แสดงในชีวิตของเรานะคะ โดยผ่านจิตวิญญาณหรือ subconscious mind ที่เราได้รับมาตลอดจะทำให้เราเก็บพลังงานเหล่านั้นนะคะ เมื่อพลังงานเก็บสะสมมานะคะ แล้วเราจะ express แสดงออกโดยผ่านร่างกาย นั่นก็คือโดยผ่านโลกภายนอกที่เรามองเห็นด้วยตาของเรานั่นเองนะคะ พลังงานแบบไหนที่ทำให้คุณมีรักแท้ดึงดูดรักแท้ได้นะคะ ก็เป็นพลังงานที่อยู่ในคลื่นแห่งความรัก การมีเมตตา คลื่นพลังงานของการตื่นรู้ เป็นจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์สูงที่สุดค่ะ ซึ่งพลังงานที่เรามีถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกถึงการแบ่งปัน นั่นหมายความว่าเราอยู่ในคลื่นของพลังงานที่สูง เพราะถ้าเราเติมเต็มมากเพียงพอเรามีมากมายเราสามารถแบ่งปันได้โดยที่เราไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจ เราไม่รู้สึกเสียดาย การที่เราจะมอบความรักให้กับใครนะคะ ซึ่งถ้าเป็นความรักจากภายในพลังงานของเรานะคะ เราจะรู้สึกถึงการอิ่มเอมใจค่ะ ความไร้กังวลเบาสบาย นี่ก็คือพลังงานที่เราจะสามารถดึงดูดความรักแท้ เป็นพลังงานจาก Source Energy เริ่มแรกนะคะ เป็นพลังงานของพระเจ้า พลังงานที่มาจากเบื้องบนค่ะ นั่นก็คือพลังงานเดียวกับตัวเราเริ่มแรกนั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ถ้าทุกคนอยากมีพลังงานดีๆนะคะ วิธีที่ง่ายๆเลย เรายิ้มนะคะ เรายิ้ม และสมองของเราก็จะมีตัวที่จะดึงดูดมองหาสิ่งดีๆเข้ามา อาร์ เอ เอช ในสมองนะคะ จะเป็นสิ่งที่หาว่าเรื่องดีๆที่เรายิ้มเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้น จะมีเรื่องให้เราได้ยิ้มมากขึ้น จะมีสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรามากขึ้น เราทุกๆคนล้วนอยากอยู่ใกล้ พลังงานแห่งความสุข พลังงานแห่งความปลื้มปิติใจ การแบ่งปันใช่ไหมคะ ผู้ชายของคุณก็เช่นเดียวกันค่ะ คนดีๆ คู่รักดีๆ เขาก็จะถูกดึงดูดมา ดึงดูดมาหาบุคคลแห่งความรัก บุคคลแห่งความดีงาม ซึ่งเราอยู่ใน vibration ที่สูง เราจะสามารถดึงดูดได้อย่างง่ายดายนั่นเอง